ลูกโดด พริก โลละสี่ร้อยนะ หยุมหนึ่งเอามาหยุมหนึ่งอะหกสิบบาทอะ กินข้าวกับพริกลูกโดด เจียวใบกะเพรา ต้องใส่ด้วยนะ แพงก็ต้องกินพริก เพื่อสุขภาพ มาจ้ะ ผักบุ้งแก้ว กะเพราผักบุ้งแก้ว อร่อย อร่อยจริงๆนะ อือหือ แก้วมาลูก แก้ว มาแล้ว แก้วจ๋า มาแล้ว กินข้าวกับแม่แล้วมาเร็วๆมาแบ่งกันเร็วมาแบ่งกันกินเร็วนี่มาแบ่งกันกินนี่เร็ว หนู มาเร็วๆนี่อ่ะหนูเอาป่ะกินกระเทียมเหรอ มานี่มานี่เร็ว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  มากินพริกดีกว่ากินพริกดีกว่าโน่นโน่นโน่น เออ แพงก็ต้องซื้อ เพราะหนูกินพริกหนูกินพริกแก้วกินพริก กินน้ำอุ่น สุขภาพ โอ้ยบอกมะนาวไว้ลืม อ่า สะใจ กินไปกินไปลูกกินไป สุขภาพดีเริ่มที่เรา Matza kl แก้วตัวเล็กเลย